สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเราไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใดโอเคค่ะทุกคนนะมาพบกับโค้ชน้ำชาเช่นเคยนะวันนี้เนาะมีข่าวดีมาบอกสำหรับนะคะสมาชิกเทรดง่ายๆของเราตอนนี้นะคะโค้ชนะคะกำลังพัฒนาเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงายให้นะคะทุกคนแต่ยังไม่ได้ทำออกมาเป็นอีบุ๊กนะคะตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการ test นะคะถ้า win rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะเดี๋ยวโค้ชจะทำอีบุ๊กเทคนิคออกมาให้เนาะสำหรับสมาชิกเทรดง่ายๆก็รอรอรับแล้วกันนะรับอีบุ๊กฟรีได้เลยนะขออย่างเดียวอย่าออกจากกลุ่มโอเคไหมคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะออกออเดอร์ให้ได้ชมด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะและเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงายนะคะแต่ถ้าเจอจุดไหนเดี๋ยวเราออกให้เลยนะคะทุกคนนะตอนนี้เราเปิดอยู่ที่เก้าคู่เนาะทุกคนเราเปิดสองหน้าต่างก็คือเก้าคู่นะคะแล้วก็อ่าจะเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งแบบนี้นะทุกคนนะอ่า โอ ที ซี เขามีเปิดเยอะนะคะแล้วก็เปิดหน้าต่าง ไอ คิว ขึ้นมาสองหน้าต่างเนาะแล้วก็เปิดคู่ที่เราอยากจะเทรดนะวันนี้ขอเปิดหลายๆคู่เลยแล้วกันเพราะ โอ ที ซี ค่อนข้างเปิดเยอะสลับไปสลับมาแบบนี้ได้เลยนะคะมุมมองไหนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเงื่อนไขได้เราก็เปิดจอใหญ่ขึ้นมานะคะทุกคนนะแล้วก็สามารถที่จะสลับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปได้เลยนะคะทุกคนนะเพราะว่าอะไรเอ่อเขาหนึ่งหน้าต่างนะคะสามารถเปิดได้อยู่ที่ประมาณเก้าคู่เนาะเราก็สลับไปมาแบบนี้ได้นะคะทุกคนอันไหนที่เงื่อนไขมาเราก็เปิดจอใหญ่ขึ้นมานะคะก็สามารถนำทริคดีๆแบบนี้นะคะไปปรับใช้การเทรดของตัวเองได้นะคะทุกคนก็ zoom in zoom out ตามมุมมองนะคะนี่คู่นี้นะคะเดี๋ยวขอดูจุดนี้ก่อนขอดูปรับมุมมองนิดนึงนะคะทุกคนเราเจอออเดอร์หลังจีบกับเทคนิคจีบก็นั่นแหละเดี๋ยวจะออกให้ดูวันนี้มาดูกันนะว่าเราจะออกออเดอร์ไหนได้บ้างนะคะเจออันไหนออกอันนั้นแต่วันนี้เราขอออกออกแค่สองออเดอร์พอนะทุกคนนะ เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จีบคว่ำจีบหงายดีอยู่แล้วนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคะ แต่ว่าเทคนิคหลังจีบเรากำลัง test อยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นเงื่อนไขออกมาให้ได้ใช้งานกันนะคะทุกคนนะ พอดีเห็นจังหวะดีๆเยอะเลย อ่ะ อันนี้ได้นะ จุด follow ขาขึ้นนะ confirm สวยเนาะ ไม่ทัน ไม่เป็นไร ปล่อยค่ะ ก็พยายามหาออเดอร์ที่ค่อนข้างมั่นใจนะ แต่เราบอกไว้ก่อนนะ จีบคว่ำจีบหงายเรามั่นใจนะทุกคนนะ แต่ว่าเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงายนะคะ ยังไม่ได้ประกาศให้ใช้อย่างเป็นทางการนะคะทุกคนขอ test ประมาณสัก สองสาม เดือน หรือ win rate ค่อนข้างดี เราถึงจะปล่อยนะคะ แต่วันนี้ถ้าเจอเดี๋ยวจะลองออกออเดอร์ให้ได้ชมกันนะคะ นี้มีแนว น่าลุ้นนะ ถ้าเขาย่อถึงเส้นเหลืองน่าจะกดลงได้นะ ไม่ย่อก็ปล่อยนะทุกคนนะ เราเน้นราคาดีกว่าสังเกต ไอ คิว ส่วนมากจะทิ้งไส้ เราก็จะกินตรงไส้นั่นแหละค่ะทุกคน อ่ะ ย่อไหม เด้งขึ้นไปตรงเส้นเหลือง เดี๋ยวเราจะกดซื้อลง ถ้าไม่เด้งปล่อย อืม ไม่นานละ โอเค ปล่อยค่ะทุกคนนะ บางทีอาจจะโดนทุบขึ้นก็ได้เนาะ ใครจะรู้นะคะ ขออย่างเดียว ราคารอย่อค่อยกดนะ โอเคไหม เงื่อนไขครบค่อยกด สมาชิกเทรดง่ายๆของเราจำเงื่อนไขให้แม่นนะคะทุกคน ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขไม่ต้องไปเดากราฟว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะคะ เราใช้หลักการในการวิเคราะห์ เราไม่ได้ใช้หลักการในการเดานะคะ โอกาสชนะมีสูงที่สำคัญเราต้องมีแผนการเดินเงิน วันนี้เราชนะสองไม้ติดเราปิดงาน แต่ถ้าแพ้สองไม้ติดเราก็ปิดงานเช่นกัน สองสอง นะ ไม่ต้องโฟกัสที่ยอดเงินให้โฟกัสที่ อ่า หลักการ เนาะ อันนี้ทุนเราน้อยเราออกที่สอง สองพันพอนะคะทุกคนนะ ทุนในพอร์ตหลังจากถอนแล้วก็เหลือน้อยนะคะ เราก็นั่นแหละออก สองพัน พอนะ ไม่ต้องเยอะ จุดนี้ถ้าเด้งลงมาชนเส้นขอบนะ น่ากดสวนนะ หลังจีบนะ ทิ้งไส้นะ คอนทิ้งไส้ จังหวะไม่ได้ปล่อยค่ะนะคะ เวลาในการออกออเดอร์ของเราก็คือ สามสิบ วิแรก แต่ต้องวิ่งชนแนวก่อนค่อยกดสวนขึ้นนะ อันนี้เป็นเทคนิค อ่า หลังจีบนะ เดี๋ยวขอดูแนวนิดหนึ่ง จริงๆชนเส้นฟ้ากดขึ้นได้เลยนะคะ ตรงนี้จะมีเส้นกิจ จริงๆชนกิจแล้วกดซื้อขึ้นได้นะจุดนี้ อิงสองแนว แต่ถ้าแนวดีที่สุดก็คือ เป็นทั้งกิจแล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นขอบเขตสีนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดี อ่า ถ้าได้ราคากริดนี่ก็อาจจะเสมอนะออเดอร์นี้เนาะ โอเคค่ะ เราไม่ได้กดนะเมื่อกี้นะ ราคาไม่ได้นะคะ จังหวะดีดเข้าไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้กดก็ไม่แพ้ แต่ถ้าได้ปลายไส้ก็ถือว่าได้ราคาดีก็ชนะได้นะ ออเดอร์นี้นะ อ่า เทคนิคหลังจีบนะคะ ส่วนมากจะกินไส้นะทุกคนนะ เน้นไส้ อู้ วันนี้น่าสนใจ โอเค มาลุ้นกัน ออเดอร์นี้เป็นเทคนิคหลังจีบหงายนะคะ เราเห็นแท่งเขียวนี้อ่อนแรงนะคะ ทิ้งไส้ชนแนว อ่า ชนเส้นขอบปุ๊บนะคะ โดนทุบลงมา เราก็เลยเห็นนะคะ เขาขึ้นมานานแล้วล่ะนะคะ โซนชนเส้นขอบ เค ซี เรากดสวน อู้ จะรอดไหม จะรอดหรือจะร่วงนะ ออเดอร์นี้มา ขอให้ปิดต่ำกว่าจุดที่เราออกออเดอร์แค่นั้นค่ะ เราก็ win แล้วนะคะ นิดเดียว ได้ไหม โอเค เกือบไม่รอดนะทุกคน <chuckles> อันนี้เป็นเทคนิคหลังจีบนะ ก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่ ตอนนี้ test อยู่นะคะ ก็ ก็ถือว่าโอเคละค่ะนะคะ ออเดอร์แรกสามารถทำกำไรได้ด้วยเงื่อนไขของเทคนิค หลังจีบหงายเนาะทุกคนเนาะ ไม่ดูอย่างอื่นเลยนะคะ ดูแท่งเทียนนะคะ เงื่อนไขนี้ก็คือจะเป็นแท่ง confirm ชนแนว ทิ้งไส้เนาะ แท่งต่อไปรอให้วิ่งชนแนว แล้วกดสวน แค่นั้นเองนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคจีบ หลังจีบเนาะ เออ เริ่มงงแล้วนะคะทุกคน <chuckles> เป็นเทคนิคหลังจีบนะ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะคะ หลังๆนี้ก็ อ่า พยายาม test เทคนิคนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเก็บสถิตินะคะ เก็บ win rate แล้วก็ดูซิว่าเงื่อนไขจะมีข้อไหนบ้าง อาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ อ่า ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขอเก็บสถิตินิดนึง ถ้า อ่า อัตราการชนะหรือ win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เดี๋ยวเราจะทำเป็น อีบุ๊ก ออกมาแจกกันนะทุกคนนะ สมาชิกเทรดง่ายๆก็รอรับฟรีได้เลยนะ โอเค หนึ่งออเดอร์ หนึ่งออเดอร์สามารถชนะได้นะ บวกกำไรมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะทุกคน วันนี้ทุนเราน้อยนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ออกออเดอร์เยอะเนาะ ทุนเรามาน่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่พัน นิดๆมั้ง เราก็เลยหารสองก็ออกก็ได้ สองพัน นั่นแหละพอดีนะคะ วางแผนทุนกับกำไรให้พอดีกันนะคะ ไม่ใช่ว่าทุน ห้าพัน กำไรเป็นหมื่น อันนั้น โอ้โห ต้องเทรดเยอะแค่ไหนนะคะ เนาะ เหนื่อยนะคะ เราก็แบบเบาๆนะทุกคนนะ ทุนเราน้อยก็ออกออเดอร์น้อยนะ ไม่ ไม่ออกออเดอร์เยอะนะคะ โอเค ขออีกสักหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะคะทุกคนนะ ขออีกหนึ่งออเดอร์ ถ้าเจอจีบคว่ำจีบหงายก็จะออกนะคะ แต่ถ้าเจอหลังจีบคว่ำจีบหงายก็ออกเช่นกัน โอ้ อันนี้ เป็นจุด follow ได้ แล้วก็จุดสวนได้อยู่ แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะคะทุกคน ก็ไม่มั่นใจ ถ้าชนกิจก็กดสวนได้นะ แต่ว่า ถ้าเป็นยังไม่ถึงเส้นขอบ เค ซี ก็เสี่ยงอยู่นะคะทุกคน ก็ปล่อยไปก่อน จะซื้อขึ้นก็ติดแนว <laughs> นะคะ จะซื้อขึ้นก็ติดแนวนะ นี่ อ่า จุดนี้นะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายดูดีๆนะคะ อย่าให้มีแนวอยู่ใกล้เนาะ มีโอกาสชนแนวแล้วโดนทุบแบบนี้ได้นะคะทุกคน ชนกิจแล้วลงมาเลยค่ะ เช้านี้ขอค่ากาแฟสักสองออเดอร์นะ ได้มาแล้วหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งดูซิว่าจะรอดไหม แต่ถ้ามีแดงขั้นนะ เราอาจจะออกออเดอร์ไปถึงห้าออเดอร์เลยนะคะทุกคนนะ ก็พยายามจะออกจุดที่ดีที่สุดแล้วกันนะคะ ไม่อยากจะหัวร้อนหรือแก้ ต้องแก้ไม้นะคะ วันนี้ทุนเราเนาะ ยอมขาดทุนเท่าที่มี ที่อยู่ในพอร์ตก็คือน่าจะประมาณสี่ สี่พันไหม สี่พันนิดๆนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา หกพัน ละนะคะ ก็บวกขึ้นมานิดนึงเนาะวิธีการก็สลับไปมาแบบนี้แหละค่ะนะคะ เมาส์ชี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เทคนิคทุกเทคนิคนะคะ ไม่มีเทคนิคไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำเนาะ ใครผ่านมาชมคลิปนี้ดูให้จบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเทรดง่ายๆหรือไม่ใช่ก็ดีนะ เดี๋ยวเราจะแชร์ทริคในการ อ่า เทรดยังไงให้ได้กำไร อย่างแรกคุณต้องมีเทคนิคในการเข้าทำกำไรนะคะ อย่างที่สอง คุณต้องมีแผนการเดินเงินของเรา สองสอง นะ อุ๊ย อันนี้น่าสนนะ แป๊บนึงนะคะทุกคนจุดนี้จะจีบคว่ำได้ แต่ว่าประเด็นคือแนวอยู่ตรงนี้นะคะ แนวเขา เขามีแนวอยู่นะคะทุกคน แล้วที่สำคัญคือก่อนหน้าทิ้งไส้ อ่ะ วิ่งลงมา ชนปุ๊บเราจะกดสวน อ่ะ โอเค ได้ราคาดีนะคะ อุ๊ย มีลง มีลงด้วยนะ เขาชนแนวแล้วค่ะทุกคน แท่งนี้น่าจะมีโอกาสทิ้งไส้ให้เราได้นะคะ จริงๆจุดนี้เป็นจีบคว่ำนะ แต่อย่าลืมว่าแท่งนี้นะคะ แท่งคอนขอ ขอ ขอนิดนึง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ขอขึ้นไปนิดนึงได้ไหม อ่า ชนแนวซ้ายละ น่าจะทิ้งไส้ให้ไหม หรือเขาจะลงต่อ เขายังลงไม่ถึงเส้นขอบ เค ซี นะทุกคน ออเดอร์นี้ค่อนข้างเสี่ยง นิดนึงได้ไหม อีกนิดนึง ค้างไว้ก่อน โอเค รอดนะทุกคนนะ ออเดอร์นี้ค่อนข้างเสี่ยง วันนี้เราได้แค่จุดหลังจีบเนาะทุกคนเนาะ กินไส้นะคะ ก็เสี่ยงอยู่ อันนี้ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่แจก ยังไม่แจกสูตรนะคะ เพราะอะไร ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึง ถ้าใครยังไม่รู้จังหวะในการเข้า ส่วนตัวเองโค้ชเองก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย แท่งเนี้ยนะคะ สมบูรณ์ไหม ไม่สมบูรณ์นะคะ หลัง เราก็เรียกเป็นหลังจีบเอา เพราะอะไร ห่างจากเส้นเหลือง คอนที่ดีห้ามอยู่ห่างจากเส้นเหลืองนะทุกคนนะ นะ เทคนิคจีบ คอนที่ดีคือ confirm ที่ดีคือห้ามอยู่ห่างจากเส้นเหลืองนะคะทุกคนนะ จุดนี้เราก็เลยนับเป็นจุดหลังจีบ กินไส้นะ โอเค ทุกคน นี่ไง นี่ไง เส้นเหลืองห้ามห่างกันนะ ขอย้ำนะคะ สมาชิกเทรดง่ายๆ เส้นเหลืองห้ามนะคะ ห่างจากแท่ง confirm โอเคไหม อันนี้เรานับเป็นหลังจีบเนาะทุกคนเนาะ ชนแนวกดสวนนะคะ win rate ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ขอ ขอแบบเก็บสถิติไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอเค เทคนิควันนี้ก็ถือว่าทำกำไรได้นะ ตามแผนเลยเนาะ ชนะสองไม่ตีปิดงานนะ พอเรามีไส้เนาะ เดี๋ยวขอดูวิเคราะห์นิดนึง แท่ง confirm หลังจีบ ถ้ามีไส้มีโอกาสโดนทุบ ใช่ไหม ขอดูก่อนนะคะทุกคน ไส้ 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 ชน แล้วก็เด้งขึ้น โอ้ แต่ก็ จุดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะทุกคนนะ ไส้ ขอวิเคราะห์เพื่อเก็บรายละเอียดนะทุกคน ไส้ตรงนี้ ตรงนี้ แนวสลับสี มีการจดบันทึกด้วยนะทุกคน เซฟไว้ เซฟไว้ในคลังข้อมูลละ โอเค ก็ชนะตาม อ่า เทคนิค อ่า กินไส้เนาะ กินไปไส้ วันนี้ก็ชนะนะคะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ ได้ราคาค่อนข้างดี โอเค คลิปนี้ก็อาจจะได้ออกแค่นี้ละค่ะ ไม่ได้ออกจีบคว่ำจีบหงายให้ได้ชม แต่ออกเป็นเทคนิคหลังจีบที่กำลังเทสอยู่เนาะ ถ้านะคะ ใครสนใจที่จะอยากจะเทรดเทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย หรือเทคนิคหลังจีบแบบนี้นะคะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เนาะ เราทำเป็น อีบุ๊ก แล้วก็คอร์สให้ได้ลงเรียนตัวต่อตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ใครรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ